สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูปุ้ยครั้งนะครับ ในวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้3กันครับก็คือเรื่องของFamily and Friends เนาะในช่วงนี้จะเป็นการทบทวนบทเรียนก่อนสอบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราต้องทบทวนอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของอันนี้นะครับต่อจากคราวที่แล้วเลยเนาะในเรื่องของ คราวที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องคำศัพท์เกี่ยวกับรูปทรงไปเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การถามอายุกันนะครับเริ่มต้นที่ประโยคแรกนะครับ ที่ตัวการ์ตูนด้านซ้ายมือนี้พูดเนาะเขาพูดว่า how old is Jane เนาะhow old is Jane นี่เป็นการถามนะครับ เป็นการถามอายุ ของบุคคลที่3นะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในการสนทนาเนาะ ทุกคนอาจจะงงว่าบุคคลที่3คืออะไร บุคคลที่3ในที่นี้ก็คือ บุคคลที่ทั้งผู้พูดและผู้ฟังเนี่ย หรือว่าคนเนี้ยกับคนเนี้ย คือบุคคลที่3เนี่ยคือคนที่ไม่ได้อยู่ในการสนทนาระหว่างสองคนนี้ครับ คือเป็นการถามคนอื่นนั่นเอง ถามอายุของคนอื่น อย่างเช่น ครูถามว่าอายุของพี่ชายเธออายุเท่าไหร่หรออันนี้ก็คือการถามถึงอายุของบุคคลที่3เนาะก็คือคนที่ ของอายุของ คนที่เราไม่ได้คุยกับเราเนาะหรือว่าเราไม่ได้คุยด้วย แต่ว่าเป็นการถามแบบถามไปหาบุคคลอื่นนะครับอันนี้เหมือนกันเนาะ how old is Jane เนี่ยคือเป็นการถามอายุเจนเนาะ ถามหาอายุคนอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ตัวของผู้ที่เราพูดด้วยนะครับ พอเราตอบเนี่ยเขาก็จะมาใช้เป็น I am เนาะเขาใช้เป็น she is เนาะเพราะว่าเขาไม่ได้ถามอายุของคนนี้นะครับแต่เขาเป็นการถามอายุคนอื่นเนาะก็เลยตอบเป็น she is 14 เนาะก็คือเธออายุ 24 ปีนะครับ อันนี้คือเป็นการถามหาอายุของคนอื่นเนาะที่ไม่ใช่ ของผู้พูดของผู้ฟังที่เราคุยด้วยเนาะคู่สนทนาที่เราด้วยนะครับ คุยด้วยนะครับ อันนี้ก็อยากให้ลองแยกแยะไว้เนาะแยกลองจำไว้นะครับ มันจะมีการถามอายุ 2 แบบเนาะก็คือการถามอายุแบบนี้กับ how old are you อีกอันหนึ่งเนาะที่ถามอายุของคู่สนทนาของเรานะครับซึ่งมันไม่เหมือนกันเนาะ โอเคต่อไปนะครับ อันนี้ต่อไปอันนี้คือการถามหาอายุของคนที่เราคุยด้วยแล้วเนาะก็คือ how old are you เธออายุเท่าไหร่หรอI'm 9 เนาะก็คือตอบว่าฉันอายุ 9 ปีเนาะ I'm 9 ก็คือต้องใช้ am ต้องใช้ am นะครับ เพราะว่า เขาถามอายุเราเนาะเราก็ต้องใช้ I แทนตัวเรานะครับ ในการตอบเนาะ จะมาใช้ she ใช้อะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้ I นะครับ I am เนาะ ถ้าจะให้แยกง่ายคืออันเมื่อกี้คือ how old is แล้วก็ชื่อใครก็ว่าไปเนาะ ชื่อใครอาจจะเป็น A หรือว่าเป็น B ก็ได้ชื่อ A หรือชื่อ B ก็ได้เนาะพอเราตอบก็ใช้เป็น she หรือ he ในการตอบนะครับ She หรือ he แล้วก็ใส่อายุของเขาไปเนาะจะเป็น 15 ก็ว่าไปนะครับ ประมาณนี้เนาะก็คือจะมี 2 แบบนะครับ จะมี how old are you กับ how old is จุดๆๆเนาะซึ่งมันไม่เหมือนกันนะครับ พยายามแยกแยะให้ถูกเนาะพยายามแยกให้ถูกนะครับว่าเขาถามถึงคู่สนทนาหรือว่าเขาถามถึงบุคคลที่ 3หรือบุคคลอื่นนะครับ ลองแยกไปจำดูนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเนาะอันนี้นะครับ แล้วก็ระวังตรงนี้ด้วยเนาะพอเราตอบเนาะก็คือถ้าเขาถามอายุของคู่สนทนาเนี่ยจะเป็นตอบ I เนาะแต่ถ้าถามถึงบุคคลที่ 3 จะตอบเป็น she หรือ he นะครับ พยายามระวังด้วยเนาะอันนี้นะครับ ต่อไปนะ ต่อไปในส่วนของอันนี้นะครับนี่เราเรียนไปแล้วเนาะในส่วนของการ ถามถึงลักษณะที่ถูกต้องหรือผิดเนาะอันนี้ก็คือเขาจะให้ข้อมูลเรามาเนาะแล้วให้เราติ๊ก ใส่ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดนะครับ ซึ่งภายในข้อสอบเนี่ยก็อาจจะมี การถามแบบนี้อยู่เหมือนกันเนาะ อาจจะเป็นในกรณีที่ เป็นประโยคสนทนาแล้วถามว่าคุณพ่อเนี่ยเขาอายุเท่านี้หรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็คืออาจจะ ในข้อมูลที่เขาให้เนี่ยอาจจะบอกว่าคุณพ่อเนี่ยอายุ60แต่พอถามในโจทย์อีกทีหนึ่งอ่ะเนี่ยเขากลับกลายเป็นว่าถามว่าคุณพ่ออายุ70ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ เราก็ต้องเช็คให้ดีๆเนาะว่า ในข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยมันตรงกับที่เขาถามอีกทีหนึ่งไหมเนาะ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดนะครับ แล้วก็พยายามจำศัพท์เยอะๆเนาะพวก young พวก tall พวก short อะไรอย่างเงี้ยเนาะ short old 70 ตัวเลขเนาะ grandfather grandmother เนาะ tall 15 อะไรเงี้ยพยายามจำให้ได้เยอะๆนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะ ต่อไปในส่วนของ อันนี้ไม่มีแล้วเนาะโอเค วันนี้ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะในการทบทวนบทเรียนภายในวันนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นในการระวังเรื่องของคำบอกอายุเนาะที่มี2ประเภทเนาะที่ครูบอกไปเมื่อกี้ก็คือ how old are you ที่ใช้ถามถึง คู่สนทนาของเราเนาะก็คือถามอายุของเขาอ่ะของฝ่ายตรงข้ามเลยว่าคุณอายุเท่าไหร่เนาะแล้วก็พอตอบก็คือตอบว่า I am อายุเท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะ I am 20 I am 15 อะไรก็ว่าไปเนาะส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ how old is Jane how old is จุดๆๆก็คือถามถึงอายุของคนอื่นเนาะที่ไม่ใช่คู่สนทนาเรานะครับ พอเราตอบก็คือต้องใช้เป็น she หรือ he เนาะหรือว่า it ก็ได้เนาะในกรณีที่เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับนะครับผมก็ลองทบทวนบทเรียนดูเนาะเพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ วันนี้ครูก็ขอจบการทบทวนไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ